สวัสดีครับ จากการบันทึก การเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ผมใน หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยผมจะ สอนโดยให้เด็กสามารถที่จะออกแบบ การเขียนโปรแกรมด้วยตนเองได้นะครับโดยการเขียน flowchart นะครับหรือว่าผังงานผังโปรแกรมนะฮะสามารถที่จะเริ่มการเขียนโปรแกรมโดยการ input output นะฮะหรือมีการ ในโปรแกรมจะมีการตัดสินใจหรือว่ามีเงื่อนไขนะฮะอาจจะเป็นสองเงื่อนไขสามเงื่อนไขก็แล้วแต่แต่ว่าในบทนี้ผมสามผมสอนในส่วนของการวนลูปนะครับหรือว่า forever นะฮะ การทำงานโดยโดยมีเงื่อนไขต่างๆเด็กที่สามารถที่จะออกแบบเขียนโปรแกรมได้ผมสอนในวิชาการเขียน KidBright นะฮะโปรแกรมใช้โปรแกรม KidBright ของระดับมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับโดยเด็กที่สามารถมีไอเดียบอกว่าถ้าหลังจากเราเรียนอ องค์ประกอบที่อยู่ในบอร์ดแล้วเนี่ยเด็กที่สามารถที่จะเป็นการเขียนโปรแกรมโดยการ input output ในลักษณะไหนอย่างเช่นการเซ็นเซอร์แสงอย่างนี้นะครับ แสงเนี่ยถ้าถ้าศูนย์ก็คือมืดสนิทนะฮะ นี้เด็กสามารถที่จะเขียนโปรแกรมว่ามืดแค่ไหนสมมติว่าน้อยกว่าหรือไม่ก็ในส่วนของแสงเซ็นเซอร์แสงเท่ากับศูนย์ให้ไฟเปิด เด็กก็จะไปเขียนเองหลังจากเด็กเรียนเนี่ยหลังจากคุณครูเขาสอนในองค์ประกอบต่างๆที่อยู่บนบอร์ดไม่ว่าจะเป็นการ input output ในลักษณะของอุปกรณ์ข้างนอกแล้วแต่แต่ว่าบทเรียนที่มีการบันทึกการสอนก็คือการเรียนในส่วนของการ input output ในองค์ประกอบที่มีอยู่ในบอร์ดนะครับอย่างเช่นการ input ด้วยด้วยเซ็นเซอร์แสงอุณหภูมิอย่างนี้นะครับแล้วก็ output โดยการ output ทาง พอร์ต ยู เอส บี นะครับอาจจะเป็นไฟที่มี ยู เอส บี หรือว่าพัดลมที่มี ยู เอส บี อะไรเงี้ยเพราะเป็นเรื่องที่เด็กสามารถที่จะต่อยอดในการเขียนโปรแกรมอื่นๆเด็กก็จะพอในกระบวนการพอเราเรียนเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เด็กออกแบบโปรแกรมหรือว่าชิ้นงานที่เด็กสนใจที่อยากจะประดิษฐ์ขึ้นมาเด็กคิดว่าจากบอร์ดตอนนี้เด็กสามารถที่จะทำได้จริงหรือไม่อย่างเช่นเปิดปิดไฟเปิดปิดพัดลมให้อาหารปลาบางบางเด็กบางบางบางกลุ่มเนี่ยก็จะเสนอในส่วนของการให้อาหารปลาแต่ว่าการให้อาหารปลาในส่วนของ KidBright บางทีอาจจะใช้อุปกรณ์ ไอ โอ จากภายนอกอย่างเช่นเซ็นเซอร์จากข้างนอกเซ็นเซอร์ค่าดินนะฮะแล้วก็ input โดยการใช้รีเลย์หรือว่าเป็นตัวเปิดมอเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทำได้แต่ว่าเด็กที่สามารถมีจินตนาการหลังจากเรียนเสร็จแล้วหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเด็ก จะออกแบบการเขียนโปรแกรมด้วยตนเองภายในกลุ่มเราจะสอนโดยใช้วิธีการ
ไฟก็จะเปิดมากกว่าสามสิบไฟก็จะ
แบ่งกลุ่มสี่กลุ่มเพราะว่า จำนวนคอมพิวเตอร์ในในโรงเรียนบ้านบาลูกายาเองเนี่ยจำนวนจำกัด เราไม่มีคอมพิวเตอร์ที่สามารถเด็กสามารถเข้าถึงหนึ่งต่อหนึ่งได้ คือหนึ่งเครื่องบางทีก็สี่ห้าหกคนนะครับว่านี่คือปัญหาของโรงเรียนแต่ว่าคุณครูในฐานะที่เป็นคุณครูสอนวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยจะไม่มีปัญหาเราสามารถที่จะบูรณาการเรียนจาก การ coding มาแล้วก็เราเราใช้แค่ช่วงเวลาหนึ่งในการเขียนโปรแกรมเท่านั้นแล้วก็ชิ้นงานออกเป็นชิ้นงานที่ที่เด็กสามารถที่จะเอาไปใช้งานจริงๆในในใน พื้นที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านนะครับ เด็กเขามีไอเดีย หลังจากที่เรียนการเขียนโปรแกรมการเขียนผังงานเสร็จเด็กก็มาเขียนโปรแกรมจริงในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับโดยใช้เวลาครูก็จะทบทวนเรื่องที่อยู่องค์ประกอบในบอร์ดเด็กก็จะเขียนโปรแกรมเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยก็คือทดลองทดลองพอได้เสร็จเด็กก็จะมานำเสนอนำเสนอต่อต่อให้ให้เพื่อนๆเขาฟังว่าจากการเรียนในชั่วโมงที่แล้ว การออกแบบโปรแกรมต่อยอดด้วย ชั่วโมงนี้การเขียนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เด็กสามารถที่ออกมาชิ้นงานคือ อาจจะไม่ไม่ทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเด็กไอเดียที่เด็กคิด อาจจะมีเพิ่มเติมในในในคาบอื่นๆแต่ว่าเด็กสามารถที่จะมีไอเดียที่จะเอาไปใช้งานจริงๆเปิดปิดไฟ เปิดปิดพัดลม คือตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเด็กมีความเข้าใจว่าหลังจากออกแบบหลังจากมีเรื่องที่อยากจะสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเด็กสามารถที่จะออกแบบเองได้ออกแบบเสร็จแล้วไปเขียนโปรแกรมเองได้เขียนโปรแกรมเสร็จแล้วลองโปรแกรมทดสอบโปรแกรมได้ ฉะนั้นในการประเมินผลของคุณครูก็คือจะอิงกลุ่มก็คือจะให้คะแนนโดยเป็นกลุ่มนะฮะจารตามชิ้นงานที่เด็กได้ออกแบบตามใบงานนะครับเพราะชิ้นงานส่วนใหญ่ก็เด็กทุกคนทำได้ทุกคนแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีความรู้ความเข้าใจในการออกแบบ ผังงานหรือว่า flowchart ในการลำดับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สิ่งเหล่านี้คือเด็กมีสมาธิแล้วก็มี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 สิ่งที่เด็กสนใจบางทีเด็กอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยอยากจะมีอยากจะเล่นแต่บางทีไม่มีให้เล่นพอมาที่โรงเรียนเด็กก็สิ่งที่เด็กคิดจินตนาการก็จะเกิดในห้องเรียนสิ่งเหล่านี้ก็เกิดประโยชน์กับโรงเรียนว่าเรื่องที่เด็กหลังจากเรียนเด็กเรียนแล้วเนี่ยเด็กสามารถที่จะต่อยอดในงานอื่นๆที่มีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการเนี่ยอันนี้คือเห็นได้ชัดนะฮะเด็กเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเด็กที่สามารถจะบูรณาการแล้วก็มาประดิษฐ์ต่อยอดในในในคาบต่อๆไป สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจสำหรับคุณครูนะฮะที่สอนวิชาวิทยาการคำนวณว่าเราจะเห็นในผลงานของเด็กๆสิ่งเหล่านี้คือของเด็กที่ที่เด็กได้ประดิษฐ์ขึ้นมาในระดับชั้นแต่ละชั้นไม่เหมือนกันพอถึงระดับมัธยมก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งประถมก็อีกแบบหนึ่งนี่คือชิ้นงานของเด็กแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณครูดีใจแล้วก็พอใจ โดยปกติแล้วคุณครูก็เป็นคนที่ พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ที่สำคัญเรียนเสร็จแล้วเนี่ยจบแล้วเด็กต้องมีชิ้นงานหนึ่งชิ้นงาน ชิ้นงานนั้นก็คือเป็นผลงานของตัวเองที่ตัวเองคิดตัวเองทำแล้วก็ใช้ได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านครับ ขอบคุณครับ